ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รั้วราชมงคลสุวรรณภูมินะครับอยากจะให้นักศึกษา ทำตัวผ่อนคลายนะครับแล้วก็มารับฟังนะครับรับความรู้นะครับในส่วนของการประกันคุณภาพการศึกษานะครับว่าการประกันคุณภาพการศึกษานั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้พวกนักศึกษาได้ทราบถึงนะครับระบบระบบนะครับการสร้างความมั่นใจนะครับในเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาให้แก่นักศึกษาและผู้ปกครองแล้วก็สังคมนะครับซึ่งระบบการประกันคุณภาพการศึกษานั้นนะครับประเทศชาติก็จะกำหนดให้มหาวิทยาลัยนะครับได้ดำเนินการนะครับเป็นเป็นเป็นพันธกิจหลักนะครับเพื่อที่จะให้คุณภาพการศึกษานะครับเกิด ความมีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนซึ่งการตรวจสอบการประกันคุณภาพนั้นนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองระบบนะครับก็จะเป็นในส่วนของการประกันคุณภาพศึกษาภายในนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับที่มหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยนะครับจะต้องทำดำเนินการนะครับจัดทำให้เกิดคุณภาพในการจัดการศึกษาประจำปีนะครับส่วนในเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอกนะครับประเทศก็จะมีการกำหนดนะครับว่าในส่วนงานของสำนักงานนะครับหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าสมสนะครับเป็นผู้ที่จะเข้ามาพัฒนาพัฒนาดูแลแล้วก็ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพในรอบทุกๆห้าปีนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยเรานะครับได้มีการดำเนินการคุณภาพการศึกษานั้นนะครับให้เป็นไปตามองค์ประกอบเก้าองค์ประกอบนะครับซึ่งทุกๆระดับไม่ว่าจะเป็นระดับมหาวิทยาลัยนะครับระดับคณะหรือแม้กระทั่งระดับหลักสูตรที่นักศึกษาได้เลือกเข้าสังกัดในหลักสูตรนั้นๆนะครับซึ่งห้าองค์ประกอบนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับตัวนักศึกษานะครับองค์ประกอบแรกนะครับก็คือในเรื่องของการผลิตบัณฑิตอันนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับตัวนักศึกษาโดยตรงนะครับอันดับที่สองนะครับก็จะเป็นการ เ, เรื่องของการทำวิจัยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ด้านต่างๆให้กับครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็บุคลากรทุกๆท่านนะครับนำความรู้จากการวิเคราะห์วิจัยนั้นเอาเข้ามาสู่การจัดการเรียนการสอนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ประกอบนะครับก็คือในเรื่องของการบริการวิชาการแก่สังคมอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่นักศึกษาเมื่อเข้ามาสู่ในกระบวนการการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับนักศึกษาจะต้องมีส่วนร่วมนะครับเข้าไปช่วยเหลือสังคมพัฒนาสังคมนะครับเพื่อที่จะให้สังคมนะครับเกิดการร่วมมือร่วมไม้นะครับแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางเดียวกันนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยนะครับก็จะต้องตอบสนองนะครับเพื่อที่ให้สังคมนั้นเกิดการพัฒนา นะครับและองค์ประกอบที่สี่นะครับซึ่งนักศึกษาก็คิดว่า เป็นสิ่งจำเป็นกับการที่นักศึกษาจะต้องได้เรียนรู้นะครับก็คือการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนะครับซึ่งนักศึกษาได้เรียนในระดับตั้งแต่ประถมมัธยมนะครับจนมาถึงระดับมหาวิทยาลัยนี้นะครับนักศึกษาก็จะได้ผ่านกระบวนการตรงนี้ซึ่งเป็นกรอบนะครับเพื่อจะพัฒนานักศึกษานะครับและองค์ประกอบสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยมุ่งมั่นนะครับเพื่อที่จะให้การให้บริการหรือการดูแลนักศึกษาเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับซึ่งห้าองค์ประกอบนี้นะครับนักศึกษาฟังแล้วนักศึกษาก็จะเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับโดยตรงนะครับกับตัวนักศึกษาเพราะว่าถ้าเกิดเรามีกระบวนการมีระบบที่ชัดเจนในการดูแลนักศึกษานะครับการได้รับความรู้นะครับก็จะเกิดประสิทธิภาพมากๆนะครับและนักศึกษาซึ่งเป็นผู้ที่จะเข้ามารับบริการนะครับนักศึกษาก็มีสิทธิ์ที่จะ ถามหา นะครับหรือร้องถามหรือส่งข้อมูลในการให้บริการบางส่วนหรือภาคส่วนที่นักศึกษาอาจจะเกิดเนี่ยนะครับได้รับบริการแล้วไม่เกิดความสมบูรณ์เนี่ยส่งผ่านต่อทางครูบาอาจารย์ที่ดูแลนักศึกษาโดยตรงก็ได้นะครับมหาวิทยาลัยก็จะนำผลต่างๆตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาประสิทธิภาพนะครับเพื่อที่จะให้ นักศึกษาได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวนักศึกษามากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มีความรู้นะครับเพื่อที่จะออกไปสู่ตลาดแรงงานนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับของสถานประกอบการ โอเคนะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับที่อยากให้นักศึกษานะครับได้รู้ว่าองค์ประกอบหลักๆนะครับของการที่เรามีการประกันคุณภาพศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยที่นักศึกษาเข้ามาเนี่ยเราจะดูแลนักศึกษาให้ครบทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคของตัวกระบวนการผลิตบัณฑิตในเรื่องของงานวิจัยหรือการบริการวิชาการซึ่งถ้าเกิดนักศึกษาเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะได้มีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาตนเองในด้านต่างๆแม้กระทั่งในเรื่องของทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะครับเราก็จะบูรณาการตรงนี้ให้เกิดการเรียนรู้และสุดท้ายแล้วก็สำคัญนะครับที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับให้ความสำคัญเป็นอย่างมากก็คือในเรื่องขององค์ประกอบของการบริหารจัดการนะครับท่านก็จะ ลงไปดูแลนะครับอำนวยความสะดวกนะครับปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อที่ให้นักศึกษามีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือวัสดุครุภัณฑ์นะครับในการจัดการเรียนรู้นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเอานะครับนักศึกษาเข้าใจแล้วว่ากรอบมันคือตรงนี้นะครับ แล้วสิ่งที่อยากให้นักศึกษาได้รู้แล้วก็เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วตัวเราตัวนักศึกษานะครับมีบทบาทนะครับสำคัญอย่างไรไหมนะครับกับการประกันคุณภาพการศึกษาซึ่ง บทบาทตรงนี้เนี่ย บทบาทแรกเลยนะครับก็คืออยากให้นักศึกษานะครับได้ติดตามนะครับได้รับรู้การดำเนินการของ การประกันคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัย ซึ่งระบบและกลไกที่ทางกองส่งเสริมคุณภาพได้ จัดทำไว้ให้นะครับในระบบของการที่นักศึกษาเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยนักศึกษาจะมีการคัดเลือกนะครับรุ่นพี่มาเป็นนายกสโมสรนายกองค์การต่างๆตรงนี้ในระดับมหาวิทยาลัยก็ตามหรือระดับคณะก็ตามเนี่ยนั่นคือตัวแทนของนักศึกษาทุกๆคนนักศึกษาก็สามารถที่จะ มีบทบาทนะครับหรือไถ่ถามหรือส่งข้อมูลที่นักศึกษาอยากให้มหาวิทยาลัยพัฒนาเนี่ยผ่านในช่องทางนี้และอีกอันนึงนะครับที่เป็นบทบาทที่นักศึกษาจะต้องติดตามเลยก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน และในเรื่องของการพัฒนานักศึกษาก็คือในส่วนของตัวกิจกรรมต่างๆตรงนี้เนี่ยนักศึกษาจะต้องมาเป็นบุคคลที่มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาได้รับบริการดีไม่ดีหรือกิจกรรมเพียงพอหรือไม่เพียงพออย่างไรนะครับทางเรานะครับจึงขออนุญาตแจ้งนักศึกษาผ่านทางช่องทางนี้ไว้เลยว่านักศึกษาสามารถนะครับสามารถที่จะร้องขอสิ่งต่างๆเพื่อจะให้นักศึกษาได้เกิดการเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับอันนี้นะครับคือบทบาทของนักศึกษาแล้วก็ถือว่าเป็นระบบและกลไกตัวหนึ่งที่จะคอยผลักดันให้คุณภาพการจัดการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยนะครับเกิดคุณภาพสูงสุด นะครับ บทบาทที่สองครับก็คือความร่วมมือนะครับซึ่งซึ่งผมได้ได้พูดไปสักครู่เมื่อกี้นี้ก็คือว่านักศึกษาสามารถที่จะย้อนกลับข้อมูลนะครับด้านต่างๆนะครับที่มีเข้ามากระทบกับตัวการเรียนการสอนของนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพของอาจารย์นะครับหรือในเรื่องของการให้บริการภายในหรือผลการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับตรงนี้นะครับนักศึกษานักศึกษาสามารถที่จะย้อนกลับข้อมูลได้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะนำผลต่างๆตรงนี้นำไปสู่กระบวนการการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนหรือการจัดกิจกรรมให้นักศึกษาหรือว่าสภาพแวดล้อมโดยรวมๆนะครับตรงนี้เนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับนักศึกษาจะต้องให้ความร่วมมือโดยการนะครับส่งข้อมูลย้อนกลับในเรื่องต่างๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวยังไงนักศึกษาได้เรียนกับทางมหาวิทยาลัยไปแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะได้เห็นประเด็นพวกนี้ว่าเราจะต้องมีบทบาทสำคัญนะครับในเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งบทบาทนะครับที่อยากให้นักศึกษาทุกท่านนะครับที่เป็นนักศึกษาใหม่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเลยก็คือ ช่วยกันเผยแพร่นะครับช่วยกันเชิญชวนนะครับว่าเอ๊ะในเรื่องของการประกันคุณภาพศึกษาของมหาวิทยาลัยเรานั้นมีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงไรนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยที่ ทางมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการนะครับการทำการประกันคุณภาพการศึกษานั้นก็อยากจะสะท้อนผลถึงคุณภาพการจัดการศึกษาจริงๆนะครับสู่กับผู้ที่รับบริการอันนี้นักศึกษาครับนักศึกษาสามารถทำได้ครับอาจจะผ่านทางครูบาอาจารย์ในสาขาที่นักศึกษาสังกัดหรือคณะที่สังกัดหรือว่าถ้าเกิดพบเจอนะครับตัวผมก็สามารถที่จะส่งต่อข้อมูลพวกนี้ได้ นะครับอันที่สี่ครับ ที่มหาวิทยาลัยพยายามนะครับทำก็คือในเรื่องของการบทบาทการสร้างเครือข่าย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนักศึกษาเข้ามารับความรู้จากมหาวิทยาลัยแล้วนะครับผมแนะนำนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ลองไปอยู่ในชมรมอยู่ในสโมสรระดับคณะอยู่ในองค์กรนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัย นักศึกษาจะได้เข้ามาร่วมเป็น ตัว จักรสำคัญในการสร้างเครือข่ายทั้งภายในระหว่างคณะกันเองหรือนะครับระดับมหาวิทยาลัยนักศึกษาก็จะเป็นตัวแทนไปพูดปะพบเจอพูดคุยกับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยอื่นๆเพื่อที่จะนำสิ่งต่างๆของมหาวิทยาลัยเรามีหรือมหาวิทยาลัยเราไม่มีไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็เอานำกลับเข้ามาสู่กระบวนการพัฒนาคุณภาพของมหาวิทยาลัยอันนี้ก็อยากให้นักศึกษานะครับอย่าเพียงแค่ตั้งหน้าตั้งตาเรียนอย่างเดียวนะครับสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้เราออกไปสู่ตลาดแรงงานหรือไปทำงานร่วมกับคนอื่นได้คือการทำกิจกรรมนะครับเราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับแล้วเราจะได้พัฒนาตนเองให้ครบทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการเรียนหนังสือหรือในเรื่องของการมีกิจกรรมการทำกลุ่มการมีกิจกรรมต่างๆออกค่ายพัฒนาตรงนี้นะครับก็ถือเป็นระบบและกลไกในการพัฒนานักศึกษาทางด้าน soft skill นะครับก็คือในเรื่องของการทักษะการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับของบทบาทนะครับ ในการที่มีประกันคุณภาพศึกษาแล้วแล้วตัวนักศึกษาจะต้องเป็นผู้ที่จะต้องดำเนินกิจกรรมและโครงการให้มีมาตรฐานเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า ไอ้การที่เราจะต้องดำเนินกิจกรรมหรือโครงการในระดับหลักสูตรก็ดีระดับคณะก็ดีระดับมหาวิทยาลัยก็ดีให้มันเกิดมาตรฐานเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไร ตรงนี้นะครับผมอยากเชิญชวนนักศึกษาเลยว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับกับการที่เมื่อเรามีโอกาสได้เข้ามาในสถานศึกษาโดยเฉพาะระดับมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเราจะต้องนำ นอกจากจะนำความรู้แล้วเนี่ยจะต้องมีโอกาสได้ฝึกฝนการทำงานเป็นทีมการทำงานร่วมกับคนอื่นการทำงานเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนมีผู้นำมีผู้ตามแล้วก็มีเอ่อเรียกว่าอะไรครับมีเลขามีเหรัญญิกเพื่อที่จะทำให้องค์กรที่นักศึกษาเหมือนเป็นบทบาทสมมุติถ้าเกิดนักศึกษาจบไปทำไปทำงานแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะได้นำประสบการณ์ตรงนี้ตรงๆเนี่ยเอาไปใช้ในการปฏิบัติงานเอาละครับ น่าสนใจนะครับนักศึกษาครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะมาเรียนเอ๊ะการประกันคุณภาพศึกษามันจะมีแค่ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนหรอไม่ใช่ครับในระบบของการประกันคุณภาพศึกษาเนี่ยเราจะดูถึงและหมายรวมถึงด้วยว่ามหาวิทยาลัยมีกิจกรรมอะไร ที่จะส่งเสริมให้นักศึกษา เกิดการพัฒนาประเด็นแรกเลยที่มหาวิทยาลัยจะต้องกำกับและควบคุมเลยคือหนึ่ง ส่งเสริมให้ตัวนักศึกษา เป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์นะครับนักศึกษาคงได้ยินได้ฟังจากท่านรองนะครับที่พูดเกี่ยวกับว่า เข้ามาเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแล้วเราจะมีคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์อย่างไรนั่นแหละครับ มหาวิทยาลัยจะสร้างกิจกรรมนะครับโครงการต่างๆเพื่อจะพัฒนานักศึกษา ให้เกิดสองด้านภาษาอังกฤษคำง่ายๆครับ hard skill ก็คือความรู้ทางด้านวิชาการนักศึกษาจะต้องเติมเต็มในเรื่องของความรู้ที่จะเอาไปใช้ในการปฏิบัติการกับในเรื่องของ soft skill นะครับ soft skill ก็คือในเรื่องของทักษะการอยู่ร่วมคนอื่นทักษะการพูดการการจาการทำงานเป็นทีมอะไรต่างๆนานาพวกนี้ถ้าเกิดนักศึกษาสามารถที่จะทำให้ตัวเราของทุกๆคนเนี่ยเกิด ภาพสองอันมารวมอยู่ในตัวเราได้เนี่ย อาจารย์อยากจะบอกพวกเราเลยว่าเราคงจะมีงานทำโดยเร็วไวเพราะว่าเวลาเราเข้าไปสัมภาษณ์นะครับคนที่สอบสัมภาษณ์เราก่อนที่รับเข้าทำงานเนี่ยเขาก็คงจะดูทักษะความรู้นะครับเชาวน์ปัญญาหรือการปฏิบัติงานของเรามาผนวกพร้อมกันเอาละครับอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองนะครับมีกิจกรรมกีฬาและส่งเสริมสุขภาพโอเคนะครับเรามีรองรับพวกเราอยู่แล้วนะครับกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับกิจกรรมสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ สุดท้ายนะครับคือกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะครับถามว่าแล้วกระบวนการนี้มันจะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลสำเร็จอย่างไร นะครับ สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องเตรียมตัวนะครับในการที่จะทำให้ตัวนักศึกษาเนี่ยเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงๆก็คือ ในเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการจัดทำแผนนะครับมันก็จะย่อจำลองมาจากในรูปของบริษัทเมื่อนักศึกษาอยู่ในบริษัทบริษัทจะดำเนินการหรือหน่วยงานรัฐบาลจะดำเนินการเนี่ยทุกๆปี ทุกหน่วยงานจะต้องจัดทำแผนเมื่อนักศึกษาเข้ามาสู่ในกระบวนการของการพัฒนานักศึกษาแล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้องมาฝึกทำ โครงการแผนงานเขียนวัตถุประสงค์เขียนตัวชี้วัดกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันจะถูกล้อเลียนมาจากการทำงานจากหน่วยงานต่างๆหลังจากที่นักศึกษาจบการศึกษาไปแล้วอันนี้ผมฝากนักศึกษาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้นักศึกษาเกิด ความเข้าใจนะครับแล้วก็ได้ลองลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยวันนี้ผมขอพูดอีกประเด็นนิดเดียวครับเดี๋ยวก็อยากให้นักศึกษาลองจำไว้ใช้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจะเรียนหรือในเรื่องของการทำกิจกรรมหรือจบปริญญาตรีไปแล้วจะไปทำงานเนี่ยสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกันอย่างมากๆเลยก็คือเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราคงจะต้องมีทฤษฎีติดตัวไว้ ชีวิตการทำงานชีวิตการใช้ชีวิตปกติก็ตาม นะครับมันมีผู้รู้อยู่ท่านหนึ่งนะครับก็คือที่เขาเรียกกันนะครับ พี ดี ซี เอ หรือว่าวงจรเดมมิงนะครับมันคืออะไร P P มาจาก plan นะครับ plan ตัวที่หนึ่งคือวางแผน นักศึกษาจะต้องรู้จักวางแผนเลยโอเคเราเข้ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นักศึกษาเลือกสาขาแล้วแสดงว่าแผนหรือเป้าหมายในอนาคตนักศึกษาก็อยากที่จะไปเป็น คนทำงานในศาสตร์นั้น ใช่ไหมครับคนทำงานในศาสตร์นั้นคือแผนและคือเป้าหมายโอเคแสดงว่านักศึกษามีแผนแล้ว นักศึกษาก็ต้องมาคิดสิว่าแผนตลอดระยะเวลาหลักสูตรของนักศึกษาสองปีบ้างสี่ปีบ้างห้าปีบ้าง นักศึกษาจะวางแผนอย่างไรในการดำเนินการอ่ะในทางกลับกันอันนั้นคือตัวเราถ้าเกิดในทางกลับกันในการดำเนินกิจกรรมหรือโครงการที่มหาวิทยาลัยกำหนดถ้าเกิดนักศึกษาเข้าไปมีส่วนร่วมในชมชุมชนเอ่อขอโทษครับชมรมมีส่วนร่วมในสโมสรนักศึกษาจะต้องมานั่งทำโครงการแล้วก็ต้องมานั่งวางวางแผนว่าในหนึ่งโครงการเนี่ยนักศึกษาจะมีแผนอะไร และแผนนั้นจะถูกดำเนินการไปอย่างไรอย่างไรอย่างไร โอเคเมื่อเรามีแผน ง่ายๆครับนักศึกษา ปกติเวลาเราจะไปกินข้าว เราก็ต้องทำไมครับคิดก่อนเอาแหละ คิดจะไปตรงไหนอย่างไรกินอะไร ก็คือการวางแผน ง่ายๆครับ เมื่อนักศึกษาคิดแล้วที่จะไปเหมือนกับการทำงานครับคิดว่าจะทำอย่างนี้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  ขั้นต่อไปครับดูตัว D ครับดู ก็คือ D O ครับก็คือการลงมือปฏิบัติ นักศึกษาก็ต้องปฏิบัติตามที่ตัวเองคิดไว้เอาง่ายๆครับจะไปกินข้าวร้านนี้ไปกับเพื่อนคนนี้อ่าโอเคลงมือโทรเลยเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหมอ่าอยู่ปฏิบัติตามแผนแล้วเฮ้ยไปร้านนี้นะเองมารับค่าตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ เราก็ไปจนกินข้าวเสร็จ นี่คืออะไรครับการลงมือปฏิบัติหรือภาษาอังกฤษตัวย่อคือตัว D ครับ D dog นะครับหรือดูคือการลงมือทำ เห็นไหมครับมี P P คือ plan นะครับคือการวางแผน นะครับเมื่อวางแผนแล้วเราก็ต้องทำไมครับลงมือทำนะครับเมื่อลงมือทำแล้วเราก็ต้องทำไมครับ ประเมินมันสิว่านัดเพื่อนคนนี้ไปไปกินข้าวที่นี่และเดินทางแบบนี้ ผลของการไปกินข้าวครั้งนี้เนี่ย มันโอเคไหม มันมีความสุขไหม หรือมันจะต้องแก้ไขปรับปรุงอย่างไร เพื่อนไปด้วย อเมริกันแชร์ไหมหรือเราจ่ายคนเดียว เนี่ยทุกอย่างในเมื่อเราคิดแล้วเราทำแล้วเราต้องมาประเมินในสิ่งที่เราคิดและเราทำว่ามันทำให้ตัวเรามีความสุขหรือเปล่า ถ้าเกิดมองในการกลับกัน เอาง่ายๆ พี่ๆที่ทำงานในที่นักศึกษา เข้ามาก็จะต้องมีกิจกรรมและโครงการต่างๆเนี่ย นักศึกษาก็จะเห็นว่าพี่เขาก็ต้องมานั่งคิดก่อน กิจกรรมไหว้ครูจะต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ พอทำเสร็จก็ทำตามแผนที่วางไว้ พอทำเสร็จแล้วหลังจากเลิกงานพี่ๆเขาเก็บของกันเสร็จแล้วเขาก็ต้องมานั่งคุยกันว่าไอ้ที่วางไว้ว่าจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ step น่ะทำแล้วผลมันเป็นอย่างไร เพราะอะไร เราจะได้มานั่งคิดว่าถ้าเกิดครั้งต่อไป อะไรดี เราก็ต้องทำต่อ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 ไป อะไรไม่ดีเราจะแก้ไขพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นอย่างไร เห็นไหมครับหลักการที่ เดมิงกำหนดไว้ P D C ตัวสุดท้ายครับ เมื่อประเมินผลมันออกมาแล้วเราก็ต้องเอาผลนั้นมาทำไมนะครับ ปรับปรุงเพราะผมบอกแล้วไงครับเมื่อสักครู่นี้ว่าเราจะต้องนำสิ่งพวกนี้เอาไป แก้ไขเพื่อที่จะทำไมครับ เอาไปวางแผนต่อในการทำงานครั้งต่อไป นะครับนักศึกษาครับก้าวเข้ามาสู่ในรั้วราชมงคลสุวรรณภูมิแล้วเนี่ย นักศึกษาไม่ต้องคิดอะไรมาก คิดเพียงแค่ว่าถ้าเกิดเรา ทำไมครับ เทอมหนึ่ง อยากได้เกรดสี่นั่นคือเป้าหมายเนาะเอาละเราก็ต้องมาวางแผนแล้วจะทำยังไงอ่านหนังสือตอนไหนไปเรียนอะไรยังไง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 สี่เดือนผ่านไปนักศึกษาก็ทำตามแผนที่นักศึกษาเขียนไว้ พอสิ้นเทอมปุ๊บเกรดออกผลการศึกษาออกเราก็ต้องมาประเมินแล้วว่าที่เราบอกว่าเราจะทำแบบนี้ แล้วเราทำก็ทำแบบนี้ทำได้บ้างไม่ได้บ้างได้ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนักศึกษาต้องมาประมวลคือการเช็คครับคือ C ครับคือการประมวลผล และสุดท้ายโอ้มันไม่ดีเนาะ เทอมสองหนึ่งปีหนึ่งเทอมสองจะทำอย่างไร ถ้าเกิดนักศึกษาคิดอย่างนี้นักศึกษาก็ต้องมาทำไมครับ plan มันใหม่ ถามว่า P D C A มันก็จะหมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดนักศึกษามีเป้าหมายว่านักศึกษาจะต้องจบการศึกษา เห็นไหมครับแค่วงจรหรือตัวอักษรง่ายๆแค่ P D C A Plan Do Check Action หรือ วางแผน ทำตามแผน ประเมินผลจากแผนที่เราทำและสุดท้ายทำไมครับพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้น นะครับ ภาษาอังกฤษ คำง่ายๆอยู่แค่สี่คำ มีแค่เพียง plan do check action นักศึกษาก็จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นักศึกษาบางท่านบอกโอ้โหอาจารย์ครับเทอมหนึ่งมันไกลไป ผมขอวางแผนการเรียนเป็นสัปดาห์เป็นวันได้ไหมครับได้ครับ ถ้าเกิดนักศึกษาวางเป็นวันนั่นหมายความว่าตัววงกลม ใช่ไหมตัว P D C A เนี่ยมันจะมีถี่มากเลยในหนึ่งเดือน แล้วปกติเนี่ยถ้าเกิดนักศึกษาใช้ตัวเขาเรียกว่าวงจรหรือวงล้อวงล้อเดมมิ่งเนี่ยมันจะหมุนเป็นลักษณะของการขึ้นขึ้นเนินหรือขึ้นภูเขา นะครับผมฝากตรงนี้นักศึกษาไว้นะครับว่าในการ ที่เราเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย นะครับผมอยากให้นักศึกษาจำตรงนี้นักศึกษาบอกว่าอาจารย์ครับ ภาษาอังกฤษจำยาก ขอจำเป็นภาษาไทยได้ไหม คิดก่อนทำ ทำตามที่คิด แล้วก็อะไรครับ มา นั่งคิดหลังจากที่ทำเสร็จ แล้วก็คิดใหม่ว่าจะทำต่อไปให้มันดีขึ้นอย่างไรต้องใช้คำว่าดีขึ้นด้วยนะครับ หรือสุดท้ายนะครับที่ผมอยากให้พวกเราจดจำไว้นะครับก็คือ P D C A ครับขอให้นักศึกษาทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็พยายามนำวงจรเดมมิ่งง่ายๆแบบนี้เอาไปใช้กับตัวเราแล้วพยายามหมุนวงล้อ ก็คือให้มันครบ พี ดี ซี เอ นะครับ มันจะได้ถูกการ A ก็คือการปรับปรุงพัฒนาการใช้ชีวิตของเราขึ้นไปเรื่อยๆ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 เมื่อนักศึกษามาอยู่กับเราตลอดหลักสูตรสองปีสามปีสี่ปีหรือห้าปีอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะได้จบไป เป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพเป็นบัณฑิตที่คุณภาพและนักศึกษาก็จะมีงานทำดีๆนะครับ ผมอยากให้นักศึกษามีความสุขนะครับในการใช้ชีวิตในรั้วราชมงคลสุวรรณภูมินะครับ ทั้งสี่ศูนย์พื้นที่สวัสดีครับ